เลย กลับถึงเชียงรายเลยแต่เหนื่อยนิดนึงครับนั่งรถอย่างเดียวเลยนะฮะอันนั้นเนี่ยครับเพราะว่าจากที่นี่ไปถึง12มนาก็เกือบ600กิโลละ นะจากตรงที่12มนาเชียงรุ่งไปเชียงรายนี่ก็อีกประมาณ น่าจะ600-700กิโลนะฮะ600หรือ500กิโลนะครับเพราะว่านี่ฮะ เชียงรุ่งเข้า เมืองล่า200จากเมืองล่าเข้าไปห้วยทรายอีก200เอ้ยไม่ใช่ห้วยทรายหลวงน้ำทาครับหลวงน้ำทาเข้าไปอีก200โอ้600-700กิโลนะครับสรุปแล้วเขาต้องนั่ง2วันเนี่ยต้องนั่งไปประมาณเกือบ 1,300 กิโลครับ ครับ อืม
ของกินวันนี้น่ากินของกินนะ
สำหรับช่วงเช้านะครับทุกท่านนะ ช่วงเช้านะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับไปที่หนึ่งก่อนนะครับ นั่นก็คือภูเขาสีซานนะครับหรือว่าภูเขานางนอนครับมีนาง หนึ่งองค์นะครับนอนอยู่ในริมทะเลสาบนะครับ แล้วก็ให้จินตนาการดูด้วยนะครับว่า นางเนี่ยคือจะมี ทั้งผมแล้วก็หัว แล้วก็หน้าอกท้องกับขานะครับ นอนอยู่อย่างนี้ครับ แล้วก็บันไดไม่เยอะครับ เชื่อว่าทุกท่านขึ้นได้หมดทุกคนนะครับประมาณ400ขั้นนะครับบันได300กว่า400ขั้นนะครับไม่ต้องถอยครับไม่ต้องถอย นะครับถ้าขึ้นไปแล้วนะครับจะประสบความสำเร็จอยู่3อย่างครับ 1รวย2สุขภาพแข็งแรง3โชคลาภ ประสบความสำเร็จ3อย่าง อันดับแรกคือรวย รวยก่อนนะครับใครขึ้นถึงจุด step แรกคือรวย step ที่2คือสุขภาพแข็งแรง step ที่3คือโชคลาภครับ พาทุกท่านไปลอดประตูมังกรครับ ลอดประตูมังกรนะครับน่าสนใจนะน่าสนใจครับตรงนี้ เพราะว่ามันเป็นภูเขาที่ มีชื่อเสียงนะครับ โด่งดัง นะครับในแถบคุนหมิงนะครับในแถบคุนหมิงแล้วเรามองจากข้างบนลงมาเนี่ยเราจะเห็น